ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROV นะครับผมมาวันนี้เราจะได้เล่นเป็นตำแหน่งไหนมาดูกันเลย เหลือเลน อะไรเนี่ยโอ้พระเจ้านี่มันอะไรกันทำไมทุกคนไปกองกันอยู่ข้างล่างล่ะ ผมจะต้องเล่น support ใช่ไหมผมเล่น support ก็ได้นะกิลเดอร์ แต่ผมจะเล่นเป็นสายแบบ damage ก็แล้วกันนะครับ burst damage ไปเลยแบบเล่นเน้นตอดครับปล่อยพลังตอด
ไปด้วยกัน
เอ๊ะอ๋อผมต้องไปข้างบนนะครับมันสลับแผนที่กันโอเคโอเค เน้นท่า2ก่อนนะครับก่อกวนได้ดี โอ้
Note to self, golden armor is stupidly heavy.
นางธนู นางติด creep <laughs> โทษโทษโทษ ดีไม่เป็นลาด creep เพื่อนเพื่อนด่าอีก ช่วยช่วยช่วย มาแล้ว อะไรอะไรอะไรพุ่งมาทำไม <laughs> พุ่งมาทำไม อย่านะ
This needs the Midas touch.
ปล่อย <laughs> เฮ้ยโอ้โหมันจะตายแล้ว เฮ้ยนิดเดียว ไม่ตายนะครับ แต่เกือบเลี้ยงไม่โต อ่ะ โอ้โหติดคลิปลืมดู สตันไปก่อนนะครับปล่อยเล่นๆอุ้ย โอ้โหมากันเพียบมากันเพียบเลย
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
Feel that
โอ้มา
ยักษ์คำราม
ปล่อยสตันไปก่อนเอ้ยเอ้ยเพื่อนโอ้โหเพื่อนแหลมมาก
ยักษ์คำราม
อืออืออือ อือ
You have been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาหนักเลยนะครับมาเยอะมาก <laughs> โอ้โหโดนคืน อ้ออ้ออ้อ นี่ไม่โดน โอ้โหโดนอีกแล้ว โอ้โห มึนละซี่ <laughs> ฮ่าฮ่า เพื่อนเรามาเพื่อนเรามาก็บวกเลยเอาดิเอาดิเอาดิ
An enemy has been defeated.
โอ้โอ้โอ้ โดนสโลนะครับ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
เอ้ยเอ้ย อุ้ยอยู่นี่กัน เดี๋ยวกำลังมาเพื่อนแน่แล้ว โอ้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 อ้าอ้าอ้อโอ้ย ไม่ได้แล้วนะครับเราอาจจะแพ้ได้นะเนี่ยถ้าอย่างนี้ เอ้าปุ่มเล็ง skill ผมหาย ผมเล็งไม่ได้ เล็งแบบไม่มีลูกศรนะครับ bug
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
<laughs> อะไรวะ เนี่ยผมกดนะเนี่ยผมกดท่าสอนนะครับแต่ไม่มีลูกศรเล็งให้ผม
Stupidly heavy.
ผมจะต้องกดเล็งแบบ manual เอง อุ้ยเข้าแล้วเหรอ โอ้โอ้โดนก่อน
An ally has been defeated.
โอ้โอ้ในบ้านเลยเพื่อน โอ้แย่แล้วแย่แล้วผมแย่แล้วผมแย่แล้วรอบนี้ ผมแย่ <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้โอ้ยผมไม่เล็งไม่ได้
ถูกโจมตี
52 skill มันไม่มีที่เล็ง แจกจนเขาเกิดใครแจกอุ้ยมีเลนเรานี่แหละแจกกัน2 คน คนละ3 ตัวอุ้ย3ตัวเองไม่เรียกว่าแจกซะหน่อย
Enemy ultimate.
โอ้ทำไมพุ่งไปทางนั้นล่ะลูกอะไรวะ
Down.
เอามาเพื่อนมาเปิดให้แล้ว ยิง เออ
An enemy has been defeated.
คือผมเล็งไม่ได้อะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับลำบากมากเลย เล็ง skill ไม่ได้ ตอนนี้ต้องอก่อนนะครับเกมตึงมากตอนนี้เฮ้ยใครมันโดนกระทืบไปคนเดียว
An ally.
เฮ้ยใครมาข้างหลังอะ เอ้า แล้วผมปล่อย skill ไปไหนวะเนี่ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
<laughs> อะไร มันอยู่ในพุ่มไม้เนี่ย อ๋อ มันออแล้วอ่ะเพื่อน มันออแล้วอ่ะ โอ้ไม่มีใครเลยนะครับฝั่งเราแย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว
You have been defeated. Shut down. Enemy has been defeated.
ด่ากันแล้วนะครับคอไรว่าแวน โอ้โอเคเราไม่โดนด่านะครับแต่แวนโดนด่า เรายังรอดอยู่ ไม่เป็นไร
เหลือน้อยแล้ว
อุ้ย skill เราแรงนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้โหเจ็บจี๊ดอะ ต้องเข้าแล้วจังหวะนี้
An enemy has been defeated.
stun เลย
An enemy has been defeated.
สวย ทำไม ping ผมโอ้โห ping 173นะครับตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกระตุกไหมครับท่านผู้ชมผมว่ากระตุกอยู่นะ ไหวไหมเนี่ยลูกเน็ตก็จ่ายทำไม ping กระจายแบบนี้ โอ้แรง แรง
You have been defeated.
โคตรแรง เดี๋ยวเราจะทำการโยกสลับเลนนะครับเทคนิคนี้ผมได้ใช้ใน LOL ซึ่งมันได้ผลไม่รู้เกมนี้จะได้ผลหรือเปล่าก็คือ
Ally has been defeated.
ถ้ามันออกกันเลนไหนเราจะไปเลนตรงข้ามเพื่อดัน creep นะครับผม ไม่รู้ได้ผลไหมเกมนี้คือเลนมันสั้นนะเนาะ <laughs> มันเดินแป๊บเดียวเอง โอเคตอนนี้ไม่มีใครอยู่นะครับผมจะ
โจมตี Dark Slayer
โอ้โหอยู่ตรงนี้ ต้องออแล้วครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้ไม่ทันนะครับมันได้ก่อน งั้นเราเอา creep ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวรีบกลับไปกันกลาง ต้องกลับแล้วครับมาแน่ มาหาผมนี่แหละ โยกหลบก่อนโยกหลบศัตรูมาบนหนึ่ง โอ้มาเลนนี้ครับ เดี๋ยวพอมันกัน creep เสร็จมันจะไปกันกลางพอมันไปกันกลางผมก็จะดันล่างต่อนะครับนี่คือแผน เอาละ ไป
Your team has destroyed a tower.
มันไปกลาง แล้ว ดัน รีบเคลียร์ creep แล้วไปช่วยเพื่อน
This needs the Midas touch.
มามันมาแล้วมันมาแล้ว แต่เพื่อนดันพามันมาด้วยนะครับ ศัตรูตอนนี้อยู่เลนกลางอยู่เลนกลางหมดเลยโอ๊บปล่อย skill ไปไหนอีกแล้วเนี่ย งั้นเราก็ดันไปดันครับแยกดันมูลาดไปล่างเราจะไปบน ศัตรูอยู่กลางโอเคสวย ตามแผนตามเงื่อนไข
Your team has destroyed a tower.
สวย ป้อมแตก
The gold standard.
จังหวะนี้ผมต้องกลับแล้วนะครับ อุ๊ย อาจจะได้ต่อนะครับมันอยู่กลางกับอยู่ล่าง โอเคดันต่อดันต่อ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ใช่ระวังพุ่มไม้
ได้เลย
ตอนนี้ศัตรูไปล่างกัน
Does anyone else feel that draft?
ดันป้อมไม่แตกครับดันป้อมไม่แตกแล้ววิ่งหนีกลับ ได้ อื้อตุยป้อม ไปกลับไปช่วยเพื่อน
Destroyed a tower.
กลับไปช่วยเพื่อนวาบอุ๊ยแย่แล้วไม่ทันเข้าพุ่มไม้แต่ได้อยู่ไม่น่าจะมีใครมาตอนนี้นะครับ มาแล้วเพื่อนมาช่วยแล้ว ไหน
This needs the Midas
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เฮ้ย เอาปะล่ะมาเปิดให้มา เปิดให้เลย
Enemy has been defeated.
สวย โอ้ย
Enemy has been defeated.
คุ้มค่าครับตายหนึ่งแลกสี่
Double kill.
เพื่อนต้องกราบขอบคุณเรานะครับจังหวะนี้ พูดมากปากแห้งซดอุทัยทิพย์แป๊บหนึ่ง ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ <laughs> สปอนเซอร์อุทัยทิพย์จะเข้าก็ได้นะ มันหอมดีผมชอบ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยชนะเลยเหรอ เฮ้ยจริงเหรอชนะเอ้ยชนะเลย <laughs> เพราะใครครับทำให้เกมชนะ เพราะใคร
Victory!
<laughs> บอกแล้วว่าอย่าประมาทไอ้ฝั่งนู้นประมาทนะครับ พลาดนิดนึงก็คือแพ้เลยอ่ะ เอาโหวตให้เพื่อนๆหน่อยนะครับอย่าทะเลาะกันดิชนะได้โอเคสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะตอนนี้ก็คือผมจะทำ Q&A นะครับใครอยากถามอะไรก็ถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยแล้วเจอกันจ้า